ผมหอมของผมอยู่แล้ว ผมดอมไม่ต้องไปทำเดี๋ยวคนก็บอกโอ๊ยขายจิ้น คิดว่าพี่ทำได้คนเดียวเหรอครับ เขาหันมาบอกเราเลยครับ พี่หอมนะอย่างนี้เลย จริงๆ จังหวะนี้เลยพี่ใหม่เยอะเขา แล้วเขาหันมาเมื่อกี้พี่หอมนะ เรานึกว่าเราจะมาถ่ายรูปคู่เฉยๆแล้วหมั่นเคี้ยวหมั่นไส้ไงครับคนที่เขาได้แหวนเพชรแต่งงาน แล้วอยู่ดีๆมาทำอะไรด้วยเราก็ไม่ยอมอะ
แล้วก็ต้องสู้กันเลย
ใช่ครับผมว่าสิ่งที่มันสำคัญมากๆผมว่าของขวัญของเขาอะ ของขวัญของกันและกันมันไม่ใช่แบบอุ๊ยฉันได้สิ่งแบบนี้ฉันได้สิ่งแบบนี้สำหรับเขาสำหรับอย่างยิ่งเราได้เองอะสิ่งที่ผมได้อย่างของผมตอนของขวัญวันเกิดผมนะมันสิ่งที่มันทัชใจมันไม่ใช่ราคามูลค่าของมันคือสิ่งที่เขาตั้งใจมาให้แล้วนั่นอะคือถึงจะเรียกว่าของขวัญจริงๆก็วันเกิดออฟโรดก็ พรุ่งนี้วันที่4ครับวันเกิดออฟโรด
เป็นไงบ้างอารมณ์มันก็ต้องเตรียมไว้เซอร์ไพรส์ใหญ่
โอ้โฮไม่หรอกครับก็รอดูแล้วกันคือผมก็ไม่ได้คิดว่าคือพอยิ่งโตขึ้นอะผมว่าไอ้ความใหญ่โตมันไม่ได้มากไปกว่าความหมายหรือว่าสิ่งที่อยากจะให้กันอะไรอย่างเงี้ยคือแต่จริงๆอะผมคิดเอาไว้อยู่แล้วทำอะไรผมคิดถึงออฟโรดไว้อยู่แล้ว
หลายคนคาดหวังว่าจะได้เห็นภาพสวีทหวานกันวันพรุ่งนี้
ไม่แน่อาจจะไม่ได้เห็นก็ได้นะผมอาจจะเก็บไว้ดูคนเดียวคืออาจจะไม่เอาให้ดูก็ได้อันนี้ไม่รู้แต่ว่าก็ต้องรอดูครับรอดูตามสถานการณ์เออ
เรียกว่าอาจมีเซอร์ไพรส์
มีอยู่แล้วครับแต่ว่าไม่ได้แบบว่าจะทำให้มันยิ่งใหญ่ต้องยิ่งใหญ่ทุกปีต้องอะไรแบบเนี้ยผมว่าสิ่งที่มันสำคัญมากๆผมว่าของขวัญของเขาอะ ของขวัญของกันและกันมันไม่ใช่แบบอุ๊ยฉันได้สิ่งแบบนี้ฉันได้สิ่งแบบนี้สำหรับเขาสำหรับอย่างยิ่งเราได้เองอะสิ่งที่ผมได้อย่างของผมตอนของขวัญวันเกิดผมนะมันสิ่งที่มันทัชใจมันไม่ใช่ราคามูลค่าของมันคือสิ่งที่เขาตั้งใจมาให้แล้วนั่นน่ะคือถึงจะเรียกว่าของขวัญจริงๆ
เรียกว่าแค่มีกันและกันมันก็ชิ้นใหญ่ละ
จริงๆ มันไม่รู้จะพูดยังไงอะเข้าใจไหมแต่ว่ามันมีอยู่แล้ว แต่ก็ไม่ได้อยากพูดแบบให้ทุกคนต้องมานั่ง expect ว่าอุ๊ยเดี๋ยวต้องปีหน้าต้องใหญ่ขึ้นเรื่อยๆแบบนี้ต้องใหญ่ขึ้นเรื่อยๆมันไม่มีอะไรไปสำคัญไปมากกว่าการนึกถึงกันนะ คือถ้ามันนึกถึงกันแล้วก็มันให้ความสำคัญผมว่าอันเนี้ยมันที่สุดแล้ว
ไอออฟโรดเขาชอบแซวเรานะว่าถ้าพอเจอหน้ากันปุ๊บชอบทำหน้าเหมือนเบื่อผัว
ออฟโรดทำเหรอครับ
เออเหมือนเขาแซวเราที่ล่าสุดที่เราบอกทำหน้าเหมือนเบื่อ
อ๋อที่ออฟโรดทำใช่ไหมอ๋ออันนี้ก็ไม่รู้แฟนคลับแซวแฟนคลับเขาเป็นคนแซวให้เขาทำอะไรอย่างงี้
แล้วว่ามันไงคะหน้าเป็นไงคะ
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะต้องดูในเน็ตครับ
เออไอ้รู้สึกไงบ้างที่แบบคนแซวเรื่องเบื่อ
ใช่ หมายถึงยังไงแบบ
แล้วก็ทำหน้าเบื่อผัว
ผมเหรอหรือเขา เอาก็ผมอาจจะแบบว่าขี้เล่นไงขี้หยอกอะไรอย่างงี้
อ่ะถึงล่าสุดที่ไปงานกุชชี่ใช่ไหม บัฟกับคู่ใหม่เต๋อ
อ๋อพี่ใหม่พี่เต๋อพี่ใหม่เขาหยอกเล่นเขามาถ่ายอ่ะมาถ่ายรูปคู่กันอะไรอย่างเงี้ยจริงๆกับผมอะกับพี่เต๋ออะอยู่สนิทกันในกองอยู่แล้วแล้วเวลาวิดีโอพี่เต๋อเขาคอหวานหวานกับพี่ใหม่อะไรอย่างเงี้ยผมก็จะแซวพี่ใหม่เขาคงได้ยินบ่อยอะไรอย่างงี้เขาก็เลยแกล้ง บอกว่าอุ๊ยเมื่อกี้ฉันหอมเลยนะอะไรอย่างเงี้ยผมก็ทำได้พี่ แค่นี้เอง อืม
บัฟสู้
สู้อยู่แล้วเราจะไปยอมเขาทำไมล่ะครับ คิดว่าพี่ทำได้คนเดียวเหรอครับเออ
อันนี้ว่าคือเขาทำเราก็ต้องไม่ยอม
เขาหันมาบอกเราเลยครับ พี่หอมนะอย่างนี้เลยจริงๆจังหวะนี้เลยพี่ใหม่เขา แล้วเขาหันมาเมื่อกี้พี่หอมนะ เรานึกว่าเราจะมาถ่ายรูปคู่เฉยๆเราหมั่นเคี้ยวหมั่นไส้ไงครับคนที่เขาได้แหวนเพชรแต่งงาน เออแล้วอยู่ดีๆมาทำอะไรด้วยเราก็ไม่ยอมอะ
เราก็ต้องสู้กันเลย
ใช่ครับ
เป็นไงบ้างคลิปออกมาอู้หลายคนกรี๊ด
น่ารักผมว่าน่ารัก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 ดี
อะไรบอกว่าอยากให้หอมทุกงานหอมบ่อย
โอ้ยมันไม่ต้องขนาดนั้นหรอกของแบบนี้เออผมหอมของผมอยู่แล้ว ผมดอมไม่ต้องไปทำเดี๋ยวคนก็บอกโอ้ยขายจิ้น
ๆเออแล้วทำไมไม่อยากให้คน
ใช่
มาจิ้นกันบ้างหรือไง
อะไรนะครับ ผมว่าคนมันโฟกัสพวกเราอยู่แล้วคนติดตามความสัมพันธ์พวกเราอยู่แล้วมันไม่ต้องไปทำอะไรแบบนี้หรอก
คือไม่ต้องโชว์ก็ได้
ทำไมต้องไปทำให้คนอื่นดู ถูกไหม ผมเลยสงสัย เออ
ว่า อาจจะมีอะไรมากกว่านั้นก็ได้แล้วแต่จินตนาการ
แล้วแต่ผมแล้วแต่ความต้องผมอยากทำครับถ้าผมไม่อยากทำก็ไม่ทำ
เออ รู้สึกไงบ้างว่าเขาบอกว่าใหม่เต๋อคือจืดไปเลยหัวใจ
ไม่เขาก็หวานนะเขาน่ารักนะเขาเป็น ambassador แล้วเขาก็ถูก invite เข้ามาเนี่ยเขาบอกว่ากุชชี่เนี่ยคุณเต๋อเนี่ยเขาเข้าไปในฐานะของลูกเขยนะ แต่งเข้าบ้าน เออน่ารักนะ
คู่เขาแต่งเข้าบ้านแล้วคู่เราล่ะคะ
คู่เราเป็นสองคนที่เข้ามาใหม่ครับต้องฝากฝั่งกับฝั่งเขามากกว่าพวกเราเข้ามาใหม่
อืมถามถึงนิ้วบ้างเป็นไงบ้างหลายคนเป็นห่วง
ก็ตอนนี้ก็เริ่มยังใส่เหล็กอยู่ครับก็ขยับได้เรียบร้อยทำอะไรได้แล้วแต่ว่าก็ต้องรอให้เวลามันนิดนึงเพราะว่ากระดูกมันหักครับ
ต้องระมัดระวังไงบ้างหลังจากนี้
เราหมอพยายามบอกไม่ให้ขยับเขยื้อนแล้วก็ใส่เฝือกตลอดเวลาครับ
เราทำได้ไหมคะ
ฮัลโหล ไม่แต่ว่าตอนนี้คือมันมีอาการบวมเพราะว่า มันกล้ามเนื้อมันกำลังติดกันพอกล้ามเนื้อมันติดเนี่ยมันต้องอักเสบเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วเพราะมันต้องเรียกเลือดเรียกเซลล์เข้ามาเพื่อซ่อมแซมอะไรอย่างเงี้ยซึ่งคุณหมอบอกเป็นเรื่องปกติเป็น process ซึ่ง process ก็คือมันดำเนินได้ไวเพราะว่าเรายังอยู่ในวัยรุ่นอยู่
จริงๆกระทบต่องานเราไหมคะ
อุ๊ยถามว่ากระทบไหมกระทบนะกระทบมากๆเลยเพราะว่าผมอะเป็นคนที่ทำเขาเรียกว่าใช้ชีวิตแบบสุดมากๆจริงๆวันหนึ่งเนี่ยผมทั้งเล่นกีฬาทำอะไรหลายๆอย่างซึ่งมือเนี่ยโชคดีมากที่เป็นมือข้างขวาเพราะถ้ามือข้างซ้ายจะลำบากกว่านี้มากๆอะไรอย่างเงี้ยครับ
ทำให้เราต้องเพลาลงไหมกับการแบบ
ใช่ในหลายๆอย่างก็ต้องหยุดไปก่อนอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ถามว่าได้หยุดไหมก็ไอ้สิ่งที่ไม่ได้สิ่งที่ทำได้ก็ทำ
หลายคนเป็นห่วงเราเพราะเราเป็นคนบ้าพลัง
ใช่ครับ
ก็ต้องยังไงพอ หลายคนบอกว่าไงว่าเราเป็นคนบ้าพลังแล้วมันจะอยู่ได้เหรออยู่นิ่ง
อยู่ได้อยู่ได้มันก็ต้องรักษาให้รีบหายจะได้มารีบซนต่อครับ
ต้องระมัดระวังมากขึ้น
ต้องระวังมากขึ้นด้วย
แฟนๆที่เป็นห่วงเรา
ก็ขอบคุณไม่เป็นไรคือผมก็มีโพสต์ลงไปใน X แล้วว่าแบบมันเกิดอุบัติเหตุนิดหน่อยอะไรเงี้ยแต่เชื่อว่าเดี๋ยวมันแป๊บเดียวมันก็กลับมาหายแล้วแป๊บเดียวเพราะคุณหมอบอกว่ากลับมาหายเหมือนเดิม 100%
ติดตามข่าวบันเทิงได้ที่NineEntertain ทุกช่องทาง กดไลค์กดแชร์ด้วยเนาะ